สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับน้องฟ้านะคะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็มากับสูตรปักสิบล่างนะคะ เป็นยี่กี1 2 3นะคะ ปักสิบล่างเนี่ยจะเป็นปักสิบล่าง 5 ตัวนะคะ ก็คือถ้าเล่นตัวละ 1 บาทก็จะเป็น 50 บาทเท่านั้นนะคะ น้องฟ้าก็จะเขียนผลรอบที่ 44 ก็คือ 124 ล่าง 08 นะคะ รอบที่ 44 จนถึงรอบที่ 56 นะคะ ก็เป็นสูตรที่น้องฟ้าใช้งานได้จริงและนำมาแบ่งปันพี่ๆกันนะคะ สูตรก็ง่ายๆนะคะ ก็คือใช้หลักร้อยนะคะ บวกหน่วยบน แล้วก็ลบกับ 10 บนบวกหน่วยบนนะคะ หลักร้อยนะคะก็คือเลข 1 นะคะ บวกกับหน่วยบนเลข 4 จะเป็น 5 ลบกับ 10 บนคือ 2 บวกกับหน่วยบนคือเลข 4 ก็จะเป็น 6 นะคะ ก็นำ2เลขนี้มาลบกันก็5ลบ6เหลือ 1 นะคะ จากนั้นก็นับขึ้นไป 4 ตัวเป็น 1 2 3 4 5 นะคะ ก็จะเป็นเลข 5 ตัวนะคะ รอบที่ 45 นะคะ ออก 115 ล่าง 47 นะคะ ปัก 10 ล่างให้ดูแค่เลข 4 นะคะ ในชุดเลขเรานะคะ 1 2 3 4 5 มีเลข 4 อยู่ ก็แสดงว่าเลข 4 นั้นเข้านะคะ ไปต่อค่ะ1บวก5เป็น 6 นะคะ แล้วก็ 10 บนบวกหน่วยบนก็คือ1บวก5เช่นกันก็คือ 6 ลบกันได้ 0 นะคะ สูตรของน้องฟ้าเมื่อบวกกันได้ 0 นะคะ จะลดลงมาเหลือ 9 นะคะ ทุกรอบเลยก็จะเป็น 9 0 1 2 3 นะคะ รอบที่ 46 นะคะ ออก 490 นะคะ ล่าง 93 นะคะ หลัก 10 นะคะ ออกเลข 9 นั่นเองก็จะเป็น 9 ที่เข้านะคะ เราจะดูแค่ 2 ตัวล่างเนาะเพราะว่าเราเล่นปัก 10 ล่างนะคะ หลักร้อยคือ 4 หลักหน่วยบนคือ 0 4บวก0ได้ 4 นะคะ ลบกับ 10 บนคือ 9 หน่วยบนคือ 0 บวกกันได้ 9 นะคะนำ4กับ 9 มาลบกันได้ 5 นะคะ ไม่ต้องสนใจติดลบนะคะ เราดูแค่ตัวเลขนะคะ รอบที่ 47 นะคะ ออก 172 นะคะ ล่าง 61 นะคะ หลัก 10 ล่างคือเลข 6 ในชุดเลขเราก็มีเลข 6 แสดงว่าเลข 6 เข้านะคะ ไปต่อเลยค่ะ หลักร้อยคือ 1 บวกกับหน่วยบนคือ 2 บวกกันได้ 3 นะคะ หลัก 10 บนคือ 7 หลักหน่วยบนคือ 2 บวกกันได้ 9 นะคะ3ลบ9เหลือ 6 นะคะ รอบที่ 48 นะคะ ออก 740 ล่าง 04 นะคะ หลัก 10 ล่างคือ 0 นั่นเองนะคะ ในชุดเลขเราก็มี 0 แสดงว่าเลข 0 เราเข้านะคะ ไปต่อเลยค่ะ7บวก0ได้ 7 นะคะ ลบกับ4บวก0ได้ 4นำมาลบกันก็ได้ 3 นะคะ ก็จะได้ 3 4 5 6 7รอบที่ 49 นะคะ ออก 220 ล่าง 53 นะคะ หลัก 10 ล่างคือเลข 5 ในชุดเลขเรามีเลข 5 ก็เลข 5 เข้านะคะ มาดูรอบนี้ค่ะ2บวก0ได้2นะคะ ลบกับ2บวก0เหมือนกันนะคะ หลัก10บนกับหน่วยบนนะคะ ลบกันได้0นะคะ ก็จะลดลงมาเป็นเลข9นะคะ จะได้ 9 0 1 2 3 ค่ะ รอบที่50นะคะ ออก8 2 1 ล่าง2 2นะคะ หลัก10ล่างคือเลข2นะคะ แสดงว่ารอบนี้เลข2เราเข้านะคะ ไปต่อเลยค่ะ8บวก1เป็น9และ2บวก1เป็น3ลบกันได้6ค่ะ จะได้6 7 8 9 0นะคะ รอบที่51นะคะ ออก7 8 4นะคะ ล่าง6 4หลัก10ล่างคือเลข6นะคะ ในชุดเลขเราก็มีเลข6แสดงว่าเลข6เราเข้านะคะ คือสูตรไหลดีมากนะคะ ตอนนี้7บวก4เป็น11นะคะ แล้วก็8บวก4เป็น12ลบกันเหลือ1นะคะ ก็จะใช้1 2 3 4 5ค่ะ รอบที่52นะคะ ออก7 4 8นะคะ ล่าง2 0นะคะ หลัก10ล่างของเราคือเลข2นะคะ ก็คือเลข2เราเข้านะคะ ไปต่อเลยค่ะ7บวก8เป็น15นะคะ ลบกับ4บวก8เป็น12นะคะ ก็จะเหลือ3นะคะ เราจะได้3 4 5 6 7ค่ะ รอบที่53นะคะ ออก6 6 7นะคะ ล่าง7 5หลัก10ล่างของเราคือ7นะคะ รอบนี้7เราเข้าแน่นอนค่ะ ไปต่อเลยค่ะ6บวก7เป็น13นำมาลบกับ6บวก7ก็เป็น13เหมือนกัน ก็จะได้0นะคะ0เราจะนับลงมาเหลือ9นะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าเขียนไว้เป็นเท่ากับ9นะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อคำนวณได้0น้องฟ้าจะเขียนเท่ากับไว้เป็น9จะลดลงมา1แต้มนะคะ ก็จะเริ่มที่9 0 1 2 3นะคะ รอบที่54นะคะ ออก4 4 9ล่าง0 6นะคะ หลัก10ล่างคือเลข0ก็คือเลข0เราเข้าแน่นอนค่ะ รอบนี้นะคะนำ4กับ9บวกกันเป็น13แล้วก็4บวก9เหมือนกันนะคะเป็น13ลบกันเหลือ0แล้วก็เริ่มที่9เหมือนเดิมนะคะ เป็น9 0 1 2 3ค่ะ รอบที่55นะคะ ออก0 7 2ล่าง33ค่ะ หลัก10ล่างของเราคือเลข3นะคะ ก็คือรอบนี้เลข3เราเข้าแน่นอนนะคะ ในชุดเลขเรามีเลข3เนาะ ต่อไปค่ะ0บวก2เป็น2ลบกับ7บวก2เป็น9นะคะ2ลบ9เหลือ7ค่ะ ก็เริ่มที่7นะคะ7 8 9 0 1รอบที่56นะคะ ออก1 6 4นะคะ ล่าง19นะคะ หลัก10ล่างของเราคือเลข1นะคะ ก็คือรอบนี้เลข1เข้าแน่นอนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับสูตรของน้องฟ้านะคะ ไม่หลุดสักรอบเลยนะคะ หากใครสนใจเข้ากลุ่มกับน้องฟ้านะคะ มาเล่นปัก10ล่างกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้าไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับสูตรใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ